มัสนะคะ ชื่อโทมัสมาจากที่ไหน มาจากชื่อโรงพิมพ์ธนบัตรค่ะ เนี่ยค่ะ โทมัสเลอลารู นะคะ เป็นชื่อของบริษัทที่ ผลิต ธนบัตรค่ะ รัฐบาลไทยไปจ้างบริษัทโทมัสผลิต เราจึงเรียกว่า แบงค์โทมัส แบงค์โทมัสนี่คุณภาพเขาใช้ได้เลยนะคะ เขาสภาพเขาดี เก็บรักษาไว้ได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีถุงใส่อ๋ออันนี้แบงค์เออแบงค์บาทได้สวย ค่ะ สอง หนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาททีนี้ราคาหนึ่งบาทโทมัสจะมีทั้งหมดด้วยกันห้า ห้ารุ่น รุ่นที่หนึ่งเลขแดงหน้าหนุ่มค่ะโทมัส หนึ่งบาท รุ่นที่หนึ่งเลขแดงหน้าหนุ่ม โรยไหมลายน้ำพาน แบบที่สอง อ่ะรุ่นที่สอง หน้าหนุ่มเลขดำโรยไหมลายน้ำพานแบบที่สามเปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เป็นหน้าปัจจุบัน โรยไหมลายน้ำพานแบบที่สี่ ฝังเส้นใยลายน้ำพานแบบที่ห้าคือแบบนี้ปกติค่ะแบบที่ห้านะคะบาทโทมัส ก็จะมีห้าชนิดราคาเช่นกัน ห้าบาทโทมัสมีห้าชนิดราคา เอ่อมีห้า ขออภัยค่ะมีห้าห้ารุ่น โทมัสมีห้าชนิดราคานะคะแล้วมาห้าบาทก็มีห้ารุ่นรุ่นแรกก็มีโรยไหมลายน้ำพานหน้าหนุ่ม ตัวเลขสีแดง รุ่นที่สอง หน้าหนุ่ม ตัวเลขสีดำโรยไหมลายน้ำพานรุ่นที่สามเปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ปัจจุบัน โรยไหมลายน้ำพานรุ่นที่สี่ฝังเส้นใย ฝังเส้นใยลายน้ำพานนะคะไม่มีโรยไหมค่ะมีฝังเส้นใย รอเรือไม่มีกรัน ค่ะ รุ่นที่ห้าคือรุ่นนี้ปัจจุบันรุ่นที่มีเยอะนะคะรุ่นห้ารุ่นที่ห้าพระบรมฉาลายน้ำพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า นะคะไม่มีไม่มีโรยไหมค่ะมีฝังเส้นใย รอเรือไม่มีกรันค่ะห้าบาทโทมัส แบงค์สิบบาทโทมัสก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้า ห้ารุ่น หนึ่งรุ่นที่หนึ่ง หน้าหนุ่มโรยไหมลายน้ำพาน รอเรือมีการันนะคะรุ่นที่หนึ่งตัวเลขสีแดง รุ่นที่สองหน้าหนุ่มตัวเลขสีดำโรยไหมลายน้ำพานรอเรือมีการันรุ่นที่สองรุ่นที่สาม เปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ เลขดำ โรยไหมลายน้ำพานรอเรือไม่มีการันรุ่นที่สี่ รุ่นที่สี่ไม่มีรอยไหมแล้วมีฝังเส้นใย ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระพักตร์พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์หน้าปัจจุบัน นะคะแล้วก็รุ่นนี้คือรุ่นที่ห้ารุ่นสุดท้ายที่เราเห็นทั่วไปนะคะที่มีเยอะๆก็จะเห็นจะเจอรุ่นนี้แหละค่ะรุ่นที่ห้ารุ่นที่ห้านี้จะมีเยอะ เป็นรุ่นสุดท้ายของของโทมัสนะคะ